โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ Frank Superbike นะครับผมในช่วง SuperFrank Test Ride นี่วันนี้เราบอกเลยว่าเนี่ยวัยรุ่นอเมริกานะครับผมรอบนี้เดี๋ยวผมจะพา test Honda Shadow นะครับผม Honda Shadow 400 นะครับผมเป็น 400 ที่คันใหญ่มากนะครับ โอเควันนี้ เฮียแฟรงค์นะครับ CEO ของเราอยาก ให้จัดคันนี้โชว์ลูกค้าหน่อยนะครับ จัดไปนะครับผมคลาสสิกของจริงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป test กัน อึ๊บ โอเคครับผม อันนี้เป็น Honda Shadow 400 นะครับผม เป็นรถปี 1992 นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า เท่มากเลยอันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชิวๆนี่ครับ แดดร้อนๆก็ทำอะไรผมไม่ได้ อันนี้เป็นรถปี 1992 นะครับผม เรียกได้ว่า ความเท่นี่ไม่ต้องบอกเลย วัยรุ่นยุค 90 ของจริง อันนี้เป็นแฮนด์แต่งนะครับผมที่ลูกค้าติดมาจากลูกค้าเดิมนะครับ จริงๆแฮนด์เดิมนี่มันจะเป็นคล้ายๆกับ ถ้าทุกคนยังนึกออกนะครับ มันคือ Honda Phantom นะครับ มันคือรุ่นพี่ใหญ่ของ Honda Phantom นะครับ Honda Phantom 200 ที่ว่าเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 400 ซีซีนะครับ V-Twin ต้องบอกเลยว่าเป็น 400 เสียงเพราะนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งก็คือในช่วงปี 1992 ที่Honda Shadow เขาเปิดตัวมานะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็น เขาจะมีคู่แฝดไม่ใช่คู่แฝดเป็นเพื่อนเขาอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Honda Street 400 นะครับ Street 400 ก็คือ จะเป็น chopper เหมือนกันเป็น cruiser เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีความบางกว่า Shadow นิดนึงนะครับ ความบางก็คือมันจะเป็นรูปทรงคล้ายๆถ้าเป็น Harley คือเป็น Sportster ครับผม มันจะเป็นถังเรียวๆนะครับรถน่าจะสูงๆนะครับจะไม่ต่ำแล้วก็แน่นๆเหมือนคันนี้นะครับ สมัยนั้นนี่คือบอกเลยว่า Street กับ Shadow นี่เป็นอีกรุ่นที่ใครๆก็อยากครอบครองนะครับ รวมไปถึงSuper 4 400 นะครับ ที่เป็นอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านที่มาดูอยู่ร้านนี่ มีแต่คนคิดว่าเป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซี 600 ซีซีเลยนะครับ เพราะว่ามันคันใหญ่มากนะครับ แต่เสียงท่อนี่เพราะมากเลย เป็นรถที่ขี่ชิวนะครับไม่ใช่รถซิ่งนะครับวันนี้ผมจะชิวๆแบบวัยรุ่นอเมริกาเลย เนี่ยการขี่รถพวกนี้ก็คือเราไม่ต้องลากเกียร์ให้เยอะนะครับขี่แบบ ปืดเข้าปืดเข้าได้เลยให้เสียงมันเป็นลูกเป็นลูกนะครับ ชิวจริง อันนี้เขาเรียกว่า handling นะครับ handling ลิงนี่ผมมันเป็นชื่อเรียกที่ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นมอไซค์มาเป็น10 ปีแล้วก็คือเขาจะเรียกว่า handling handling ผมไม่รู้ว่าคำว่าลิงนี่คือไอ้ลิงลิงแบบลิงลิงเจ๊กเจ๊กไหมหรือว่าเป็นลิงที่แบบแปลว่าลิง นะครับลิงโปรลิงอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเขาพาเรียก handling ผมก็เลยเรียก handling แบบนี้มาตั้งแต่ รู้จักว่ามันใช้คำนี้เลยนะฮะ หลายคนจะคิดว่ามันปวดหลังไหมนะครับจริงๆผมว่าไม่ปวดนะครับ มีคนถามว่ามันปวดหลังปวดแฮนด์เอ้ยปวดแขนไหม แต่ผมว่ามันห้อยตัวกำลังดีนะครับมันจะไม่แบบ ไม่ยืดเหมือนที่เราคิด โอ้โห แต่ว่าในเรื่องความแรงนี่ความเร็วความแรงก็คือยัง อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่ามันด้วยเครื่องยนต์ 400 ซีซีก็จริงแต่ว่าด้วย body เขาก็ ไม่ใช่ body เล็กๆเหมือนกันครับผมเพราะว่า body ก็ใหญ่ใหญ่เอาเรื่องนะครับ พอๆกันกับผมว่าพอๆกันกับ Fat Boy เลยนะ Fat Boy ของ Harley Davidson เนี่ย ก็เลยแบบเป็นรถที่ค่อนข้างจะขี่ชิลครับแรก110 120ก็กำลังดีนะครับผม ไม่ต้องถึงกับ160 170นะครับ แล้วเสียงท่อนี่เพราะเสียงท่อนี่เพราะจริงๆ เนี่ย แต่ผมยังตีใส่ขี่สปอร์ตผมชอบ change เกียร์ รถคันนี้ต้องบอกนะครับเป็นรถอายุ 29 ปีนะครับผม โอ้โห เป็นรุ่นพี่ผมอีกด้วยซ้ำมั้งเนี่ยเพราะว่าผมนี่เกิด 1994 นะครับอันนี้ 1992 โอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับกัน เพราะรถเยอะมากเลยด้านหน้า เวลาเลี้ยวนี่ก็เปิดต้องเปิดระยะกว้างๆนิดนึงนะครับเราจะเทแบบทั้งคันไม่ได้เลย เพราะระยะรถมันยาวแล้วก็หน้ายางที่ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็น้ำหนักที่เยอะนะครับ ก็แต่บอกเลยว่าใครที่ชอบแบบมาดดีๆนี่เท่นะครับคันนี้เอาเรื่อง วัยรุ่นเมกา นี่คือท่อเดิมนะครับเสียงท่อเดิมก็ไม่ได้เงียบนะครับ เร้าใจไม่เบาเหมือนกัน โอ้ทำให้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆที่เริ่มชอบบิ๊กไบค์แล้วเห็นแบบ Shadow เห็น Street นะครับสมัยก่อนฮาร์เลย์นี่ไม่ได้เห็นง่ายๆครับผมถ้าไม่ไปงาน Bike Week แต่วิ่งบนถนนนี่คือแบบ Shadow Street Super 4นะครับจะเป็น3รุ่นที่ใครที่เคยเล่นรถสมัยเมื่อ ประมาณ10กว่าปีที่แล้วที่เป็นยุครุ่งเรืองของรถอินวอยยุครุ่งเรืองของรถสรรพสามิตนะครับผมรถพวกนี้นี่จะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ โอ้โหเท่มากนะครับแล้วก็หารถทะเบียนได้ยากมากนะครับผมคือสมัยนั้นนี่จะมีแค่รถสพมแต่เขาใช้เรียกว่าสพมนะครับผมหรือรถที่ไม่มีทะเบียนแต่ว่าได้รับการเสียภาษีสรรพสามิตนะครับผมแล้วก็มีใบอินวอยหรือใบนำเข้านะครับแต่ว่าคันนี้เป็นทะเบียนแท้เลยนะครับผม ทะเบียนแท้ไม่ได้จดด้วยนะครับเป็นทะเบียนจากแบบ ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่ออกจากตู้คอนเทนเนอร์เลยนะฮะ ถ้าบางคนไม่รู้นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถ1992เนี่ย ก็ สภาพนี่เนี้ยบมากครับคันนี้ถ้าถือว่าเป็นรถอายุ29ปีนะครับผม โอ้วันนี้รถเยอะอีกแล้วรถเยอะทุกวันเลย วันไหนผมอยากชิลหน่อยนี่รถเยอะเยอะ วันนี้ผมไม่อยากชิลนี่โอ้โหรถโง่งจังเลย เพราะขี่นานๆไปก็ไม่รู้สึกเมื่อยนะเพราะว่า แฮนด์นี่มันเขาเรียกว่าอะไรให้ตัวกับแขนเราเหมือนกันนะครับมีระยะห้อยแขนเราทำให้แขนเรานั่งสบายเหมือนกัน อีกหนึ่งคู่แข่งที่ผมเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ครับเป็นของ Yamaha นะครับที่จะเป็น รถ cruiser ทรงใหญ่ๆก็คือ Honda Dragstar นะครับผม Dragstar หรือบางคนเรียกว่า Dragstar 400 นะครับ โดยรถพวกนี้นี่ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมี อีกตัวใหญ่ก็คือเครื่อง 1,600 นะครับผมแต่ว่าจะเห็นได้ยากมาก Shadow 1,600 นะครับ 1,600 หรือพันเท่าไหร่นี่แหละผมก็จำไม่ได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษามานานมากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยุคนี้ก็ ถ้าเราเห็นง่ายๆเลยก็จะเป็น Honda Rebel นะครับผม Rebel 2 Rebel 300 แล้วก็ Rebel 500 แต่เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กันกับ CB นะครับผม จะเป็นเครื่องสูบเดียวกับ2สูบเรียงนะครับ จะไม่2สูบ V ละนะครับ ก็2สูบ V นี่ก็จะเป็นผมนึกไม่ออกจริงคราวนี้ ก็คิดถึงแต่ฮาร์เลย์กับ Indian Scout นะครับยุคนี้ก็ เรียกได้ว่า Indian Scout กับฮาร์เลย์นี่ก็เป็นรถแบรนด์หลักของเครื่องยนต์สูบ V แล้วนะครับผม Honda กับ Yamaha นี่ Honda นี่Yamaha นี่จะมี Bolt นะครับ Yamaha Bolt ที่เป็น cruiser เหมือนกันนะครับแต่ Honda นี่ก็ทำตลาดหลักคือ Rebel นะครับตอนนี้ ล่าสุดก็มี Rebel 1100 มาแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์คล้ายๆกันกับบล็อกของ Africa Twin นะครับ2สูบเรียงครับจุดระเบิด 270 องศาอีกแล้ว <laughs> นะครับคันนี้ก็เป็นจุดระเบิด270 องศานะครับ นี่เสียงเป็นลูกเลย เดี๋ยวผมจะลองซิ่งดู โอเคครับซิ่งได้นะได้นิดหน่อยนะครับ ก็ยืนพื้นหลักๆก็ 90 100กำลังดีครับเพราะว่าถ้าเกิน100 120ไปแล้วมันจะสั่นนิดนึงนะครับ ด้วยความที่น้ำหนักเขาเยอะนะครับศูนย์ถ่วงมันเยอะมากครับคันนี้ แต่พูดถึงขี่ช้าๆนี่ก็ชิวเหมือนกัน เนี่ยวิธีขี่ chopper นะครับ คือเราต้องคอคันเร่งแล้วค่อยๆเปิดนะครับ นี่แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยผมชอบเล่นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรากลับร้านดีกว่า ช่วงนี้นี่บอกเลยครับแดดสุดๆมากช่วงนี้ ร้อนจะร้อนไปไหนเนี่ย แต่ผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนที่ได้สัมผัสหรือได้เห็นคันนี้ของจริงเนี่ย จะนึกรุ่นอีกรุ่นที่จะนึกถึงเลยคือ Honda Phantom นะครับ คือแบบเป็นรถ production นะครับ ระดับตำนานที่ขายในศูนย์วิงเซ็นเตอร์ในสมัยก่อนนะครับก็ไม่ถึงกับสมัยก่อนก็ประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับ จะเป็นรถที่แบบ ในฝันของหลายๆคนเลยนะครับ Honda Phantom เนี่ย แต่นี่คือรุ่นพี่ใหญ่ครับ Honda Shadow 400 นะครับ ในสมัยก่อนผมเห็นนี่โอ้โห ผมตัวเล็กๆ รถอะไรวะคันใหญ่ขนาดนี้ แต่ก่อนนี้เราจะเรียกติดปากเขาว่า Harley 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 กันหมดเลยนะครับคือเป็นรถ Harley นะครับ จริงๆ Honda เขาก็สร้างรถ cruiser ดีๆมาหลายคันนะครับ โอ้โห ก็ซิ่งได้นิดหน่อยนะครับ แต่โดยจุดประสงค์แล้วเขาสร้างมาเป็นรถขี่ชิวขี่เที่ยวนะครับผม ผมชอบเสียงท่อจังเลย แล้วก็รูปทรงท่อนะครับ ก็แบบเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนไม่เหมือนรถเก่าเลย ก็คือเหมือนเขาดีไซน์ไว้แบบให้มันอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยครับ มันจะทรงท่อคล้ายๆกับรถท่อเวฟหรือท่อแฟนทอมอีกละ ก็คือเหมือนคันนี้ผมก็เลยมามองว่า หรือว่าแฟนทอมนี่เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Honda Shadow ผมเลยคิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าแฟนทอมนี่เกิดหลัง Shadow ประมาณ 20 ปีเลยนะครับ Shadow เกิดก่อนประมาณ 10-20 ปี แฟนทอมนี่จะมาประมาณปี 2006 2005 2006 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม คือผมดีไม่ดีแฟนทอมอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Shadow ด้วยซ้ำผมว่า มันก็เลยมีหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กันนะครับ โดยเฉพาะท่อนี่แบบ ผมเห็นครั้งแรกผมมาสังเกตท่อเหมือนกับ รูปทรงนี่มันเหมือนแฟนทอมเลยเว้ยแต่จริงๆแฟนทอมนี่แหละเหมือน Shadow ก็คือเป็นรูปทรงท่อที่เหมือนมีความ modern นะครับ ไม่ได้คลาสสิกนะครับ โอ้โห แต่ว่าการหักหลบนี่เป็น การหักหลบนี่ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถนี่มันทำยากแต่แบบ มันจะคล้ายๆหน้ามันจะไวนิดนึง แต่ว่ารถก็ไม่ไปนะครับ จะไปแต่แบบมีแค่เหวี่ยงนะครับ แค่นี้ <laughs> ผมติดนิสัย change เกียร์อีกละจริงๆรถพวกนี้นี่ไม่ต้อง change เกียร์ก็ได้นะครับ เพราะว่า รอบแต่ละเกียร์นี่คือเขาดึง เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน รอบเกียร์มันยาวครับผม คือใช้เกียร์ต่ำใช้เกียร์สูงออกตัวก็ได้ แล้วก็ระยะห่างต่อเกียร์นี่คือเยอะมากนะครับ จะไม่แบบจะสับเกียร์แบบใกล้ๆเหมือนรถสปอร์ตเหมือนรถ naked ไม่ได้ครับ คือมันจะเกียร์แบบ พอจะสับปุ๊บมันก็จะสะอึกนิดนึงนะฮะ มันจะมีช่องว่างของเกียร์เยอะนิดนึง ก็เป็นสไตล์ของรถครับ นี่เห็นไหมผมใช้เกียร์ต่ำเกียร์3เกียร์4มันยังคออยู่ในโค้งได้เฉยเลยแล้วก็บิดออกได้เลย เพราะเราอาจจะเคยเห็นฮาร์เลย์ที่แบบทำไมเวลาเขาขี่นี่ทำไมเหมือนรอบมันต่ำมากๆเลย จริงๆรอบเกียร์เขาเนี่ยแบบ เขาออกแบบมาให้เราไม่ต้องถอนเกียร์มากนะครับเหมือนรถยนต์นะครับ ก็คือเราขี่อยู่ในโค้งเกียร์4เกียร์5รถก็ไม่ดับไม่กระตุกนะครับ เราก็บิดออกได้เลยนะฮะ มันจะเป็นความพิเศษของรถ cruiser นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CC เล็กๆนะครับ CC 400นะครับมันเลยจะทำให้ขับขี่ง่ายจริงๆครับรถพวกนี้ แต่ในปัจจุบันนี่ที่ cruiser CC 400 cc ที่เป็นสูบ V นี่ก็หายากแล้วนะครับ จะมีก็แต่ Harley Davidson นะครับที่ทำเป็นเครื่อง 750 cc ออกมานะครับแต่ก็ซื้อ cc ยังเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าในแบบ Street 400 Shadow 400 Dragstar 400 เนี่ย แทบไม่มีให้เห็นแล้วนะตัวนี้ จะมีก็แต่คนเก็บไว้นะครับ เป็นรถปี 92 94 อย่างเงี้ยครับรถปี 98 จะประมาณนี้ที่เราจะเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะแต่ว่าไม่มีรถมือหนึ่งแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆหรือคนที่เคยเล่นรถมาเป็น10 ปี ที่เขายังหลงไหลในรถ cruiser ของญี่ปุ่น V เครื่อง V-twin ของญี่ปุ่นอยู่นะครับ สำหรับผมมาขี่ครั้งนี้ก็ เรียกได้ว่าเหมือนย้อนวัยเด็กเหมือนกันนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆนี่ โอ้โหฝันมากอยากขี่สักครั้งหนึ่งนะครับ เห็นผู้ใหญ่เขาขี่กันก็แบบโอ้โห โตแล้วอยากขี่แบบนี้ได้จังเลย นะครับอีกรุ่นหนึ่งคือที่ผมอยากมา test คือ Super Four นะครับคือไม่ได้ขี่มานานละเคยขี่มาครั้งหนึ่งเหมือนกันเคยมีใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่า อยากเอาเรามา test สักรอบเหมือนกันมา test อีกรอบเหมือนกันว่า feeling มันยังจะเป็นเหมือนแต่ก่อนที่เรา Amazing เห็นรถพวกนี้ ไหมนะครับถ้าใครที่ ยังอยากจะหวนคืนอีกสักครั้งนะครับผมใครที่แบบทุกวันนี้ขี่รถใหม่แต่ว่า ครั้งหนึ่งเคยชอบรถอย่างนี้นะครับผมลองมาแวะมาชมได้ที่ Frank Superbike นะครับเรามีทุกสไตล์จริงๆและเราจะพยายามให้มีให้ทุกสไตล์นะครับผม สำหรับใครที่อยากหวนคืนนะครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับผม ขนาดผมขี่นี่ผมก็ยังคิดถึงตอนเด็กเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวกับร้านเส้นหลังร้านกัน เพราะรถเยอะมากเส้นหน้า นี่ผมเลี้ยวเกียร์3นะครับ <laughs> รถไม่กระตุกเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมจะ เอา ลองขออนุญาตเฮียแฟรงค์ครับเอาฮาร์เลย์ออกมาขี่นะครับผม เพราะว่า ผมอยากลองมาให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าทำไมฮาร์เลย์เดวิดสันเนี่ย ถึงได้เป็นรถ chopper เรียกง่ายๆเลยถึงได้เป็นรถ chopper ที่ทุกๆคนทั้งทั่วโลกนะครับยอมรับว่า มันคือรถที่ทุกคนต้องเป็นเจ้าของให้ได้สักครั้งถ้าคุณรักมอเตอร์ไซค์นะครับผมผมใช้คำนี้เลย ด้วยตัวรถคันนี้ครับมันเป็นผมลืมอธิบายสเปคเลยด้วย Shadow มันเป็นเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับผม เขาเลยอาจจะมีอาการสะอึกสะอื้นนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าด้วยอายุรถ 29 ปีนะครับอาจจะมีอาการสะอึกนิดนึงนะครับ นี่เป็นธรรมชาติของเขาแล้วด้วยแล้วก็เป็น เครื่องยนต์ V-twin 400 นะครับ2สูบลูกโตๆ เขาก็เลยแบบจะมีการกระชากเครื่องยนต์นิดนึงกระชากเวลามันดูดอากาศนะครับ นี่เห็นไหมถ้าผมออกเกียร์หนึ่งเกียร์มันจะสั้นๆอย่างนี้เลยผมต้องออกเกียร์สองละ นี่ออกเกียร์สองนิ่มๆอย่างเงี้ยเลย นี่เป็นสไตล์ของรถ chopper นะครับที่เรารู้จักกัน โอเคถึงร้านแล้วครับ โอเคครับก็เรียกได้ว่าเป็น หนึ่ง cruiser ที่ระดับตำนานที่หลายๆคน ต้องการนะครับผมนะใครที่อยากสนใจหา cruiser มาขี่สักคันนะครับผมหรืออยากทบทวนสมัยก่อนนะครับผมหนอแนะนำคันนี้เลยครับ Honda Shadow 400 นะครับผม สำหรับใครที่สนใจแวะชมได้ที่ Frank Superbike นะครับหรือ โทรติดต่อได้ที่ 084032 0840302119 นะครับผมคุณแฟรงค์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ SuperFrank Test Ride ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ